การสนทนาธรรม ในภาคปฏิบัติ ก็จะแตกต่างไปจากการสนทนาธรรมหรือการแสดงธรรม ทางด้านปริยัติ ในทางด้านของปริยัตินั้นก็จะเป็นรูปแบบ การแสดงก็จะเป็นไปตามลำดับ เน้น ความคิด เน้น ความจำ เน้นศีลธรรม แต่ในทางภาคปฏิบัติแตกต่างสิ้นเชิง การแสดงธรรมในภาคปฏิบัติ เป็นการแสดงธรรมไปตามวาระจิต คือแสดงอาการต่างๆของจิต ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ซึ่งเป็นผลของการปฏิบัติ เรียกในภาษาปริยัติว่าปฏิเวท คือผล อานิสงส์ หรือสิ่งที่ได้รับ จากการปฏิบัติ ซึ่งแตกต่างไปจากปริยัติ คือมันไม่เป็นหัวข้อธรรม ไม่ได้เป็นไปในรูปแบบหรือว่าในศัพท์ภาษา แบบของ ภาษาบาลีหรือว่าภาษาธรรมะ แต่จะเป็นภาษาของใจ คือสิ่งที่ปรากฏกับใจจริงๆที่เราได้พบ ได้เห็นได้ประสบ ได้เกิดขึ้นภายในใจของเรา ฉะนั้นการฟัง ก็จะฟังรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ที่รู้เรื่อง ก็คือสิ่งนั้น เราพบแล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้ว เมื่อได้ยินเราก็สามารถเข้าใจได้ แต่สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกับใจของเรา เราฟังไปเราก็จะยังไม่เข้าใจ แต่เราก็เก็บไว้เป็นความจำ วันใด ที่เราได้พบเห็นความจริง เราก็จะเข้าใจได้อย่างชัดเจน บางอย่างก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินมาตลอดชีวิตเพราะว่า เราเป็นชาวพุทธ หลายอย่าง เราก็ฟังซ้ำๆซ้ำๆอยู่ แต่เราก็ไม่เคยเห็นอาการจริงๆหรือไม่เคยเห็นตัวจริงของสิ่งนั้น แต่เมื่อเรามาปฏิบัติ เราก็จะมาเห็นความจริง หรือลักษณะที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆที่เราฟังมา ซึ่งต่างจากการศึกษาทางด้านปริยัติ หรือการฟังเทศน์ฟังธรรมเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้ ลงมือปฏิบัติ เวลาแสดงธรรมจึงบอกว่าฟังแล้ว ก็ให้ฟังเป็นเพื่อนการปฏิบัติไปเฉยๆคือตราบใดที่เรายังฟังรู้เรื่องอยู่ ก็แปลว่าเรายังมีสติอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เราฟังแล้ว เรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้ยิน นั่นแปลว่าเราไม่มีสติแล้ว เราไปกับเรื่องราว ไปกับความนึกความคิดแล้ว นั่นคือใจลอยแล้ว อันนั้นไม่ได้ภาวนาแล้ว หลงไปแล้ว จิตหลงไปแล้ว คือไปสู่ความใจลอย ซึ่งถ้าหากเป็นอย่างนั้น การภาวนาของเราก็จะเป็นไปเพื่อบูชากิเลส ไม่ใช่บูชาธรรมะ ปฏิบัติไปนานเท่าไหร่ จิตก็ไม่ก้าวหน้า ก็ไม่พัฒนาขึ้น ไม่เกิดความรู้แจ้งที่เรียกว่าปฏิเวธขึ้น เพราะว่าเราก็นั่งใจลอยอยู่เฉยๆ แต่การภาวนาที่เรานั่งเฉยๆ ฟังไป เข้าใจ แต่ก็ไม่ได้คิดไม่ได้นึก นั่นแหละ เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง เป็นการฟังที่ถูกต้อง เพราะว่าทุกอย่าง เมื่อเข้าสู่อายตนะ เสียงเข้ากระทบหู สู่ใจ จิตรับทราบทั้งนั้น เมื่อรับทราบแล้ว จิตก็จะเก็บไว้ในความจำของจิต เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เราจะได้รับคือการมีสติณปัจจุบัน ปัจจุบันที่อยู่กับสติ มีสติอยู่ ไม่หลับไหล ไม่ใจลอย นั่นคือสิ่งที่เราไม่ค่อยมี ในแต่ละวัน โดยธรรมดาเราก็จะเผลอ ใจลอย เดี๋ยวก็เผลอใจลอย ก็อยู่อย่างนั้นทั้งวัน เคลิบเคลิ้ม ไปกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ดังนั้นการปฏิบัติก็คือการสร้างสติ ทำให้จิตของเรามีสติ แต่ไม่ต้องคาดหวัง ว่าจิตจะสงบเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิ ไม่ต้องสนใจ เพราะถ้าจิตเรา มีสติพร้อมสมบูรณ์ จิตก็จะหยั่งลงสู่ความสงบเอง เมื่อหยั่งลงสู่ความสงบ จิตก็เป็นสมาธิ ไม่ต้องไปสร้าง เพราะสมาธิเราสร้างไม่ได้ แต่เราใช้ตัวสติเป็นตัวสร้าง แม้จิตจะมิได้รวมลง เป็นสมาธิแต่เรามีสติตลอดครึ่งชั่วโมงที่เราภาวนา เท่านี้ก็เป็นประโยชน์แล้ว เพราะตามธรรมดาในชีวิตประจำวัน เรามีสติอยู่ไม่ถึง5 นาทีหรอก ก็ลืมแล้ว ก็ใจลอยแล้ว ทำอะไรแป๊บๆจิตก็ไปอยู่กับความนึกความคิดแล้ว ใจลอยไปแล้ว ไม่ได้มีความจดจ่อกับสิ่ง ที่เราทำอยู่อย่างแท้จริง แม้แต่สวดมนต์ พอเราสวดชำนาญแล้ว ปากก็สวดไปแต่ใจก็คิดไป เลื่อนลอยไปเรื่องไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ขณะนี้ เราจะให้จิตของเรา อยู่กับสติ และมีสัมปชัญญะ รักษาสติไว้ การภาวนาก็ไม่ได้ต่างกับทางโลก คือต้องมีความอด อดสามอดที่ทำให้เราไม่อด เริ่มแต่อดทน อดทนต่ออารมณ์ที่มายั่วยุ คือความนึกความคิด ความยินดียินร้าย ความพอใจไม่พอใจ ที่มายั่วยุ อดทนต่ออารมณ์ อดทนต่อความเจ็บ ความปวด ความเมื่อย ความล้า อดทนต่อความอยาก สิ่งที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้น เราก็ต้องกลั้นไว้ มันอยากจะลุกขึ้นแล้ว อยากจะเลิกแล้ว เราก็ต้องกลั้นไว้ อดกลั้นไว้ ต้องมีทั้งความอดทนและความอดกลั้น ต่อสิ่งที่มาขัดขวาง การปฏิบัติของเรา เจ็บ ก็อดทน อยากเลิกก็อดกลั้น ไม่เป็นไปตามกิเลส ไม่เป็นไปตามสังขาร คือร่างกายนี้ อดกลั้นอดทน ต่ออารมณ์ ที่มารบกวน อดกลั้นอดทน ต่อนิวรณ์ คือความหงุดหงิด รำคาญใจ ความเคลิบเคลิ้มความงัวเงีย การก่อกวน ด้วยความสงสัย ปฏิบัติไปแล้วจะได้อะไร เราก็ต้องอดกลั้นอดทน ต่อสิ่งเหล่านี้ เมื่อทำไปทำไป จิตใจก็ค่อยๆเข้มแข็งขึ้น ความอดกลั้นอดทน ก็จะใช้น้อยลง คือเริ่มคุ้นเชื่อง เริ่มคุ้นเคย ความสบายในการภาวนา ก็ค่อยๆเกิดขึ้น เมื่อจิตมีความสบาย มีความเพลิดเพลินกับการภาวนา การภาวนา ก็เป็นเรื่องง่าย เมื่อภาวนาง่าย เราก็อดออม รักษาอารมณ์นั้นไว้ รักษาอารมณ์กุศลนั้นไว้ ให้คงอยู่ภายในจิตของเรา เก็บรักษาไว้ให้ดี ความสุข ที่เกิดแต่การภาวนา ก็อดออมรักษาไว้ถนอมไว้ มิให้จิต อันขุ่นมัว มาทำให้ อารมณ์ผ่องใสของเรา สูญหายไป กุศลธรรมที่เกิดขึ้น ภายในจิตของเรา เราก็อดออมไว้รักษาไว้ ไม่เอาไปใช้ เริ่มภาวนาได้เริ่มภาวนาเป็น ก็อยากจะสอนเขา มีความเมตตา มีความปรารถนาอยากให้คนอื่นได้อย่างเรา เราก็ไม่ทำ เพราะว่า เรายังไม่มีทุน อย่าเพิ่งขายก่อนซื้อ ซื้อก่อนสะสมไว้ก่อน เพิ่งจะค้าขาย เพิ่งจะมีทุนเล็กๆน้อยๆอย่าเพิ่งไปแจกเขา มันจะขาดทุน จะหมดกำลัง เมื่อเรามีสามอนี้ ทั้งอดกลั้นอดทนอดออม การภาวนาของเรา ก็จะรุดหน้า ก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าไป เป็นลำดับ เราก็กลับมาหลักเดิมอีก คือเราภาวนาเพื่อความสงบ เพื่อความสบายเพื่อความปลอดโปร่งของใจ ไม่ได้ปรารถนาอะไร เพียงต้องการให้จิตของเราได้พักผ่อน ก็เพียงเท่านั้น ถ้าเราอยู่ในหลักนี้ เราจะไม่ฟุ้งซ่าน กิเลส จะไม่อาจ หาช่องเข้ามาทำลาย การภาวนาของเราได้ กิเลสมาร ก็ไม่ชนะเรา ขันธมาร ก็ไม่เป็นอุปสรรคแก่เรา รักษาใจสบายๆไว้ อยู่กับกรรมฐานไว้ มีสติ มีสัมปชัญญะไว้ เพียงเท่านั้น การภาวนามีเท่านั้น งานที่เราต้องทำมีเพียงเท่านั้น แต่สำหรับ ผู้มีความชำนิชำนาญ และสามารถเข้าสู่วิปัสสนาได้แล้ว จิต ก็จะไม่สงบแหละ คือจิตจะหยั่งลงสู่ความสงบชั่วครู่ แล้วจิต ก็จะเข้าไปสู่ ความนึกความคิด แต่เป็นความนึกความคิดที่ไม่ได้เกิดแบบใจลอย มีสติ รับรู้รับทราบ ในความคิด หากท่านผู้ใดเป็นเช่นนั้น ให้ทราบว่าเราเดินมาเข้าถึงจุดที่เป็นวิปัสสนาแล้ว ไม่ต้องดึงกลับไปสู่ความสงบอีกเพราะจิตสงบแล้ว เมื่อจิตสงบแล้วมีกำลังแล้ว จิต จะเริ่มพิจารณาใคร่ครวญ จะพิจารณาใคร่ครวญอะไร ก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าประกอบด้วยอะไร ก็ประกอบด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ซึ่งส่วนใหญ่ การสอนวิปัสสนา ก็จะใช้รูปเป็นหลัก คือพิจารณาในกาย พิจารณาในธาตุสี่ แต่ในบางท่าน หรือผู้ที่เป็น สุขาปฏิปทา ก็จะพิจารณาในตัวนาม คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัววิญญาณนั้นจับยาก ก็จะเหลืออยู่สามตัว เวทนาสัญญาสังขาร เวทนา ก็คือความสุขความทุกข์ คือตัวอารมณ์ สัญญาก็คือความจำ สังขารก็คือความคิด ในนาม ก็จะเหลืออยู่สามตัว ก็คือ ความรู้สึก คืออารมณ์และความนึกคิด ก็สุดแต่ว่าจิต จะหนักไปทางด้านใด เมื่อไปถึงจุดนี้ เราปล่อยให้จิตดำเนินไปเอง เป็นไปเอง ไม่ฝืน แต่รักษาสติ ตามรู้ สิ่งที่จิตเข้าไปนึกเข้าไปคิด บางครั้งเขาก็คิดย้อนกลับไปในอดีต สิ่งที่เราเคยยินดี เคยมีความสุขเคยชอบ สถานที่ที่เรามีความสุขมีความยินดี มีความชอบ หรือบางครั้ง ก็เข้าไปสู่สิ่งที่เป็นทุกข์ ที่จิตใจนี้ หมกมุ่นอยู่ติดอยู่ เรา ก็ปล่อยให้จิตเข้าไปสู่สิ่งนั้น ภายใต้สติ คือมีสติอยู่ แต่ถ้าหากรู้โดยไม่มีสติ อันนั้นใจลอยแล้ว ใช้ไม่ได้ รักษาความสงบกันไป จนกว่าจะหมด เวลา